สวัสดีครับอุบลคนบ้านโป่งครับ วันนี้ผมก็ได้เข้ามาในไซต์งานนะครับ กำลังสิย่างไป ถ่ายรูปครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ครับ มาเฮ็ดงานคือเก่าครับมารื้อแบบ งานสบายๆมื้อนี้ นี่กับบรรยากาศภายใน ไซต์งานครับ กล่องดำอยู่นี่มีแต่ถ่านหินแล้วครับ ถ่านหินถ่านดำครับ กินข้าวเราก็สิพากันย่างไปถ่ายรูป เซ็นชื่อแล้วก็ แยกย้ายกันไปเฮ็ดงานครับ8 โมง ขนาดวันอาทิตย์รถก็หลายๆครับรถเข้ามาเฮ็ดงาน อยู่คลองน้ำแถวนี้มีกุ้งนะครับนี่กุ้งตัวใหญ่ ตัวเท่าโป้มือนี่ มื้อนั้นเห็นสองตัวตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งบ่ตายมันมากินกัน กุ้งกินกุ้ง บรรยากาศในไซต์งานครับ มื้อนี้บ่ลมปานใดครับมื้อนี้แดดออก อากาศดีอยู่ครับ อากาศก็ยังเย็นคือเก่าถึงแดดออกอากาศก็เย็นคือเก่าครับ เนี่ยคลองนี่ครับมีปลาครับ คลองปูน ร่องน้ำ ทั้งปลาทั้งกุ้ง ตอนนี้พากันย่างมาร่วมกันอยู่นี่ รอ ซิตี้มาครับ ซิตี้มาแล้วก็ ถ่ายรูป เซ็นชื่อเข้างานครับ ยังบ่ทันได้มาอยู่ นะครับไปพ้อกันอยู่หม้องรื้อแบบครับพี่น้อง